โอ๊ย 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 โอ๊ย
อ้าว เฮียเป็นไรอ่ะ
เซ็งเบื่อ นั่งทำงานอยู่ผึ้งก็ต่อยทุเรียนก็หล่น ขุดก็ไม่เสร็จสักที ร้อนก็ร้อน
อ้าวทำไมไม่ใช้รถขุดยันม่า
เฮ้ยโอเค
รถขุดยันม่าร์เพื่องานก่อสร้างคุณภาพ
ยันม่าร์.